เมนูกินข้าวเบิดติ๊บ <laughs> อืม อืม บอกพริกอืม สองอย่างเนี่ย อันนี้เผ็ดกว่า อันนี้หวาน ก็ดีเลยค่ะ แต่ว่าถ้ากินกับลาบอ่ะต้องพริกนี่ พริกกะเหรี่ยง เข้ากัน กินกับกระเทียมโทนสดอืม สุดเท่านั้นเลยค่ะ แซ่บ อืม อืมตับอืม น้อง ตับค่ะ อืม มันต้องอัน ใบกะเพรานี่ไหมคะ กะเพราแดงเลย แซ่บ มาเติมดีซะอีกเลย มักขม คำสุดท้าย อืม